สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้มาพบกับรายการดวงจีนส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ 12 นักษัตรค่ะ ก็ปฏิทินของเรานะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของปี 63 เนี่ยก็เข้ามาไม่ต่ำกว่า 8 งวดแล้วนะคะ ได้เข้าห้องหวยชมคลิปวิดีโอฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ของปี 64 เราก็เปิดสั่งจองแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-8080-999 ค่ะ หรือ @ID Line นะคะ 0634457878 ค่ะ สวัสดีค่ะครูวี
สวัสดีค่ะคุณมุก
วันนี้สวยเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดวงจีนส่องทะลุฟ้าของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะมาที่ปีชวดเป็นปีแรก
ปีชวด 12นักษัตรเนาะอันดับแรกต้องเป็นปีชวดปีชวดในเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะคุณมุกก็จะมีเรื่องของธาตุน้ำเข้ามาเพราะปีชวดเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยคนที่เกิดปีชวดเป็นปีธาตุน้ำอยู่แล้วด้วยคุณมุก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเดือนพฤศจิเนี่ยค่ะของปีเนี่ยก็จะเป็นเดือนธาตุน้ำด้วย
อ๋อธาตุน้ำ
เพราะปลายปีหลักการมันเป็นนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือปลายปีเนี่ยจะเป็นฤดูหนาวพอฤดูหนาวปั๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่ธาตุน้ำตามดวงจีนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นช่วงหนาวเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำเข้าเยอะ
อ๋อเพราะกำลังจะหมดฤดูฝน
นะคะ ไม่นับแบบนั้นเรานับ
อ๋อ
ฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวเรานับกันแบบนี้
เป็นความรู้ที่ดี
4 ฤดูนะคะ
ค่ะ
ช่วงของฤดู หนาวเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ คนปีชวดเนี่ยจะ เพิ่มน้ำเข้าไปอีกคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะก็คืออุปสรรคค่ะ
อืม อ๋อจะเจออุปสรรคนะคะ
ใช่ก็เหมือนกับว่า ตีคล้ายๆภาพรวมก็คือน้ำท่วม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมจริงนะหมายความว่า
ค่ะเปรียบเทียบ
ในดวงชะตาใช่ค่ะในดวงชะตานั้นน้ำท่วมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอุปสรรคในด้านการงาน
ค่ะ การงานนะคะ
มาก่อนนะคะ ต้องใช้ความอดทนเข้าสู้ค่ะสำหรับคนปีชวดในช่วงนี้นะคะเฉพาะช่วงปลายปี
ชวด ค่ะ
จะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาปะทะ
อ๋อ
ในเรื่องของการงานอาจจะที่เคยราบรื่นก็อาจจะมีปัญหาเกิดใหม่ขึ้นมาซึ่งเราเล่าไม่ได้ให้คนปีชวดกลัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเล่าดวงจีนเพื่อให้
ระมัดระวังแล้วก็
ใช่ วางแผน
วางแผนนะคะว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ใช่ รับมือกันยังไงวางแผนล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งหลีกเลี่ยงได้ด้วยอย่างนี้นะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องนึงก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์หรืออุปสรรคอะไรเราอาจจะแบบว่า ทำใจไว้ก่อน
หรือ
แล้วก็
รู้วิธีการหลีกเลี่ยง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำใจปุ๊บเนี่ยทำใจรุ่มๆใช้ความอดทนด้วยนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของเงินก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืมการเงิน
เนื่องจากว่างานไม่ค่อยราบรื่นเงินการเงินเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในช่วงของค่อนข้างฝืดเคืองแล้วก็ การเสียหายของการเงินก็จะเกิดขึ้นจากคนรอบข้าง
อืม
เช่นอาจจะมีหยิบยืมไปแล้วไม่คืนหรือว่าต้องเสียเงินเพราะว่าคนใกล้ชิดก็เป็นได้ในช่วงนี้
อืม อ๋อ ค่ะ
นะคะถือว่าช่วงพฤศจิกนี่เป็นช่วงที่ต้องอยู่นิ่งๆของคนปีชวดเลย
อยู่เงียบๆนิ่งๆเข้าไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนด้านความสัมพันธ์นั้นให้ปล่อยไปตามธรรมชาติด้วย
ก็คือความรัก
อย่าฝืนอย่าพยายามดึงอย่าพยายามไปตามอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะได้ผลเสียมากกว่าผลดี
ค่ะ
นะคะอันนี้เราบอกไว้ไม่ใช่เอาไว้ให้กลัวแต่เอาไว้ให้แบบเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนให้แบบว่าในช่วงที่เหมือนกับเป็นช่วงที่
ค่ะ
ไม่ราบรื่นเราจะทำยังไงให้ผ่านไปด้วยดี
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจมีคนที่ อิจฉาไม่ใช่อิจฉาหมายถึงว่าคนไม่หวังดี
อืม
ให้ร้ายลับหลังเราก็เป็นได้ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำด้วยอันนี้เป็นทริคอันหนึ่งเพราะเนื่องจากทำไมคะช่วงนี้หลายที่เนาะ
น้ำเข้า ค่ะ
น้ำท่วม
ค่ะ
การเดินทางทางน้ำ หมายถึงว่าแค่การเดินลุยน้ำก็อาจจะเป็นการทำให้ เกิดอันตรายได้
ค่ะอันนี้เป็นประจำเดือนพฤศจิกายน
ใช่ไหมคะ พฤศจิกายนซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่7พฤศจิกถึง6ธันวานะคะคุณมุก
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงของสุขภาพนะคะในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ให้ระวังระบบน้ำในร่างกายคือมันไปในทางเดียวกันหมดนะคะทุกเรื่องนะคะระบบน้ำในร่างกายก็เช่นระบบปัสสาวะนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ระบบ ต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ อย่าอั้นปวดปัสสาวะต้องรีบเข้าห้องน้ำอย่าไปอั้นฉี่อะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
รวมทั้งเรื่องสายตาด้วย
สายตา
สายตาแล้วก็มีอีกนิดนึงเพราะสายตาทำไมต้องมากับระบบน้ำเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไตค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ระบบน้ำน่ะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของไต
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สำหรับเดือนปีชวดเดือนพฤศจิกของปีชวดค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวปีชวดกันนะคะก็การงานเนี่ยจะมีอุปสรรคนะคะต้องอาศัยความอดทนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอ่นนี้ให้เราอยู่นิ่งๆเข้าไว้ในเรื่องของการงานด้วยนะคะแล้วก็การเงินเนี่ยอย่างก็คือต่อมาจากการงานจะมีการฝืดเคืองหรือต้องให้ระมัดระวังเรื่องการที่เราให้คนอื่นยืม
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ เสี่ยงโชค ใช่
แล้วก็คือไม่ได้คืนตรงเนี้ย
มีสิทธิ์
คือให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ด้านความสัมพันธ์เนี่ยคือเราปล่อยตามธรรมชาติแต่หลีกเลี่ยงการปะทะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้ ใช่ค่ะอย่าถกเถียงอะไรอย่างนี้นิ่งๆเข้าไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาจจะมีคนเนี่ยให้ร้ายลับหลังเราใส่ร้ายป้ายสี
มีสิทธิ์ค่ะ
ในตรงนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็น คนที่ใกล้ชิดเราอันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำนั่นเองนะคะเพราะว่าน้ำเข้าเยอะที่ครูวีได้เปรียบไปว่าอาจน้ำท่วมค่ะก็เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องระบบในน้ำในร่างกายแล้วก็ทางเดินปัสสาวะนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เปรียบเทียบ ค่ะ
แล้วก็ที่ครูวีได้ให้เกร็ดความรู้นะคะว่าทำไมต้องไปเกี่ยวกับสายตาเพราะว่าเกี่ยวกับระบบ
ไต ไต
ไตนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาพบกันอีกนะคะกับปีชวดค่ะ
ค่ะ ใช่